ฟาร์มแม่หมูค่ะ
ของหมูคนสวยไม่ขาย
ดูโอ้ดูนอนเนี่ย
ต้องขายตอนหมูออกเยอะ
ลูกหมูลูกหมู กำลังนอนตัวแดงๆเลย
เลี้ยงหมูเลี้ยง
ฮะ
ตอนออกเดือนเนี่ยสิ้นเดือนมีนาออกหลายแม่เดี๋ยวมันเขามาขาย
มีนาเหรอ
มีนาออกเต็มเนี่ย
จะมาดูว่ามันกินอาหารอะไร
มันลำไปน่ะเปิดถังดูเนี่ย
อยู่ในถังอะเหรอ
นั่นแหละถังเปล่า
อาหารหมูค่ะ อ๋อเอา
ลำไปอาหารแคลเซียม
ลำไป
ว่า ถึงที่ดูนี่ มาดูตอนเวลาเลี้ยง จะเลี้ยง4 โมง เกือบ4 โมงอ่ะตอน4 โมงหน่อย
ที่อยู่นู่นคือลำปลายหมดเลย
ลำปลาย แม่หมูทั้งนั้นแหละอย่างเงี้ย แม่หมู
มีคนเขาถามว่า ลูกหมูฉีดวัคซีนอะไรบ้าง
ลูกหมูก็มีทำปอดกับวัคซีนไนวา
เดี๋ยว
เพิร์ดไปทำเอง
ทำปอด อหิวา
วัคซีนวาลูกหมูนะก็ให้ลูกหมู
เออ แล้วก็เพิร์ดไปทำเอาเอง
เพิร์ดคนซื้อไปทำเองเขาทำแม่แล้ว
อ๋อก็ที่
แม่นี่ก็มีทำอยู่วัคซีน ปอดเพิร์ด วัคซีนไนวา พิษสุนัขบ้า
ฉีดแม่อย่างเดียวนะ
ฉีดแม่อย่างเดียว
พอลูกออกมาก็ปอดอีกอหิวาอีก
ก็ แล้วเหลือตรงนั้นก็คนซื้อเขาก็ทำมาเอง
อ๋อ
คนซื้อทำเองทำต่อเอาก็ไปทำอย่างที่แม่ยายมูลทำน่ะสามอย่างสามเขาเรียกตัวเดียวมันฉีดได้สาม
เออวัคซีนรวม
วัคซีนกินรวมน่ะพูดไม่ออกสักที
เออ
วัคซีนรวมแต่ก็ต้องไปทำวิวาด้วย วาคือทำก่อนทีนี้ถ้าซื้อที่นี่ไปไม่ต้องไปทำแล้วไปทำวัคซีนรวมอย่างเดียวกับเพิร์ด
เออ ใช่ ใช่
พอวัคซีนทำไปให้นั่นแหละอย่างงู้นน่ะทำให้แล้วนู่นนู่นฝากไว้8 ตัวบนนู่น
อ๋อ
แต่ที่อื่นไม่รู้แต่ที่นี่ทำหมด
อืม แล้วแม่หมูกี่เดือน กี่เลี้ยงกี่อายุกี่เดือนถึงจะเป็นแม่หมูได้
ได้ 8 เดือนนี่นะหมูสาวนู่นกำลังเป็นสัตว์มาขายหีหมูนั่น
หมูสาว
เป็นครั้งแรกต้องครั้งที่สองถึงจะผสมเทียมได้ถึงใช้งานได้นี่เพิ่งเป็นครั้งแรก
เป็นแล้วรู้ได้ไงว่ามันเป็นสัตว์
ก็นะ
มันจะ
บลือโน่นเห็นไหมในหีหมูตัวนั้นน่ะ
เห็น
นั่นแหละ เป็นสัตว์แล้ว ทีนี้ถ้า
ก็คือจิ๋มมันใหญ่
มันใหญ่
ก็คือมันเป็นสัตว์ แต่ว่าไม่ต้องผสม
ผสมที่ถ้าเราจะผสมเทียมก็ไปเอาน้ำเชื้อมาผสม
อ๋อ
ถ้าเราจะพับจริงก็พ่อหมู
ถ้าเป็นรอบแรก
ผ่านไป
ผ่านไปไม่ต้องผสมปล่อยมันถ้าเป็นรอบสองค่อยผสม
รอบ
อ๋อทำไมไม่ผสมรอบแรกอะ
คือมันจะได้ขยายพวกไอ้พวกมดลูกพวกอะไรเนี่ยเหมือนหมูสาวมันยังไม่ขยายอ่ะมันเป็นสัตว์แล้วมันจะขยายพองตัว
มดลูกมันนะเหรอ อ๋อ
พร้อมที่จะมีลูกนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดหมูใหญ่เลย100 กว่าโลอะไม่ต้องผ่านก็ได้คือมันใหญ่แล้ว
เออเออใช่มันเบ้อเร่อเลย <laughs> อยู่ที่คอกนะ
มันลือแล้วมันใหญ่อย่างนี้แล้วเนี่ย100 กว่าโลไปแล้วทับได้เลย
อืม ใช่
ทับได้เลยไม่ใช่มันมีสองกรณี
อ๋อ
ถ้าหมูน้อยเป็นสัตว์อุ้ยหมูน้อยมันเป็นสัตว์แล้วมาทับไปเลยคือทับได้แต่เวลามันจะคลอดเนี่ย
มันมดลูกมันเล็กอยู่
ลูกมันเล็กมันก็จะออกลูกไม่ได้ก็เป็นต้องการ
อ๋อ
สูญเสีย
เออ
ได้ ก็เลยเสียเวลาอีกหน่อยนึงเดือนสองเดือนก็
อืม
มันโตถ้า100 โลเลยอะ
แล้วถ้าแบบว่าไอ้พวกที่ว่าเวลามันจะออกอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ยอมออกสักทีเราต้องทำยังไง ถึงกำหนดมันแล้วอ่ะมันไม่ยอมออกสักทีอะ
มันมีหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยมันจะมีลูกหรือเปล่าถ้ามันมีลูกมันก็เป็นไม่มีลูกมันก็เป็นมัมมี่
เป็นมัมมี่อยู่ในท้อง
ไม่ออกอยู่ในท้องมันก็จะเป็นฝักถั่วอยู่ในท้องอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวมันก็ออกมาเองหรือว่าเราต้องไปล้วงมันออกมา
ก็เสีย ถึง ไม่ต้องล้วงล้วงไม่ได้ มันก็เสียอย่างเดียว คือลุกเข้าลงเชือด
อ๋อ
ใช้ไม่ได้ละมันเป็นผัก
ถ้ามันเป็นมัมมี่อยู่ในท้องอะนะไม่ออกมา
ถ้ามันไม่ออกก็ต้องลงเชือดถ้ามันจะออกก็นู่นบางทีอ่ะ5
อ๋อ
เดือน6 เดือนอ่ะเสียเวลา
เออเราก็รออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รอ ไม่รอแล้ว
อ๋อ
ป้าลงเชือดเลย
แล้วมันเป็นบ่อยไหมมัมมี่อ่ะ
ไม่เจอแล้วพอเรา ฉีดวัคซีนน่ะ
อืม
ทำวัคซีนก่อนครับ
อ๋อทำวัคซีนอะไรก่อนครับ
เราต้อง ป้องกันแท้ง
ป้องกันแท้งมันจะมียาอยู่ใช่ไหม
ป้องกันวัคซีน มี ยาอยู่
อ๋อ
วัคซีนป้องกันแท้งฉีดก่อนทับ20 วันหรือ15 วันอย่างสมมติเนี่ยตัวเนี้ย
อ่าตัวนี้เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เนี่ยมันหายนะหายไปเลยแล้วนะให้มันเป็นหายตั้งอาทิตย์นึงแล้วเราก็
อ่า อ่า ฉีดวัคซีนเลยป้องกันแท้ง
ฉีดยาป้องกันแท้งถ้าเป็นทิ้งครับ มันจะช่วยได้อัตราเสี่ยงตรงนั้นมันจะไม่ค่อยเกิด
อ๋อ อ๋อ
มันจะไม่ค่อยเกิด
แล้วอย่างนี้นี่หมูสาวๆนี่ออกมาท้องแรกได้ประมาณกี่ตัว
มันก็อยู่ที่สายพันธุ์น่ะ ถ้าสายพันธุ์พันธุ์ดกมันก็ดกถ้าสายพันธุ์มันไม่ดกก็มันก็ไม่ดก ก็ถึงบอกว่าซื้อหมูมันต้องเน้นดูสายพันธุ์ดีไหมดกไหมนมดีเปล่า
อืม เอาแล้วเราจะดูยังไงอะ
เราไปสั่งฟาร์มเนี่ยไม่รู้ ถ้าเราสั่งฟาร์มเนี่ยไม่รู้เสี่ยงมาตัวไหนดีก็ไว้ตัวไหนไม่ดีก็ลงเชือดเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพันธุ์มันดีเราต้องไปดูแม่มันก่อน
เสี่ยง ก็ ต้องมาดูแม่อย่างป้าเนี่ยก็เลือกเอาไว้เนี่ยสายพันธุ์ดีเนี่ยนะที่เป็นแม่หมูเนี่ยมาส่องแล้ว
อ๋อ
ใครจะมาซื้อก็แบ่งขาย
แบ่งขายนี่แบ่งขายตัวละเท่าไหร่
เป็นตัวละ อย่างตอนนี้ก็หมื่นกว่าที่หนู
ใช่หมูแพง
หมูน่าจะหมื่นถึงหมื่นแล้ว
<laughs> หมูแพง
นี่เนี่ยหมูสาวเอาออกไป3 ตัวมันมี9 ตัว
อืม
เนี่ยตอนอย่างตัวเนี้ยเนี่ย
เออตัวสวยจังเลย
เนี่ยหมูสาวจะกิ๊บหูไว้ เอามาบ้านยายมอกไม่ได้กิ๊บ พอยายมอกเขาเลิกเลี้ยงกันนะก็เลยกลัว
อันนี้กี่เดือนเนี่ย
อันนี้ประมาณ6 7 เดือน8 เดือนนะรอมันเป็นสัตว์เนี่ยมันเริ่มจะเป็นอะไรหีเริ่มตุยๆเนี่ย ก็ปล่อยผ่านไปที
อืม เออปล่อยผ่านไปก่อน
แล้วที่รอบสองก็
แล้วก็รอใหม่ อ๋อ
ตรงนี้มันนี่เราเน้นเลยเพราะแม่เราจะดูเลยแม่
เราจะดูไหมว่าขนมันยาวขนมันสั้นเนี่ยเกี่ยวไหม
เกี่ยวถ้าปลายขนแดงอ่ะคือมันจะไปติดหมูขุน
อ๋อไปติดหมูแดงๆมาเหรอ
เราก็ต้องไปเลือกสายพันธุ์ อย่างนั้นเป็นหมูขุนแล้วทำแม่หมูเนี่ยมันจะสังเกตง่ายมันจะเป็นปลายขนแดง
อ๋อไป
นี่ ขนมันขาวก็มาทางสายพันธุ์
อืม อ๋อ
แต่ไม่ใช่100%
อืม
คือของเราเนี่ยมันจะเป็น98 97 99อะไรเงี้ยนะมันไม่ใช่ร้อยอย่างฟาร์มเขา
อืม อ่าอย่างฟาร์มนี่เขา 100%
อย่างฟาร์มเนี่ย เขา 100%ก็เสี่ยงตรงที่ว่าเราไม่รู้ประวัติพันธุ์ เอามาก็เกิดไม่ดีก็ต้องขายอย่างนั้นซื้อราคาตัวเป็นหมื่น
อ่า เออ
ขายขาดทุนไปอย่างนี้เรา คัดไว้ มีแม่พันธุ์ไว้
อ่า
เพราะนั้นเราก็ไปดูว่าบ้านตะดุยอย่างสมมติมันตะดุยก็พันธุ์ดีมาเราก็ไปเอาน้ำเชื้อมาใส่
อืมก็ดูพ่อพันธุ์ด้วย
ต้องดูพ่อพันธุ์ด้วย
อ๋อ
อย่างพ่อพันธุ์พ่อแดงนี่ นี่ทำไว้นี่ นี่พ่อพันธุ์ โอ้เดี๋ยวไปเลี้ยงมางี้มางี้มาเลี้ยง นี่เนี่ยทำไว้สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เราเลี้ยงแม่ลูกหมูขายอ่ะมันต้องมี เปลี่ยนมี
อ๋อมีเปลี่ยนพ่อพันธุ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ล้างเนี่ย
อ๋อนี่คือพ่อพันธุ์ที่กำลังขุนอยู่อุ้ยกล้ามเป็นมัดเลยโตมานะ
กำลังขุน ไอเนี่ยล้าง
ไอ้พวกนักกล้ามอ่ะ
นี่ร้านสายตรง นี่ดูหลอก
อ๋อ ดูหรอก
มันดูหลอก
แท้100%
ไม่ร้อย
ไม่ร้อย
ไม่ร้อยเราไม่ร้อย
ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
แดงอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นมาก็จะเป็นสีดำละ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้โตขึ้นมามันจะแก่แล้วก็ดูคนแก่
อ๋อ
หนังเหี่ยวผิวย่นอะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้อาหารหมูน้อยหรือว่าอาหารสำหรับพ่อแม่พันธุ์
หมูน้อย แน่ๆหมูน้อยแน่ๆแล้วมันถูกกว่า
อ๋อมาประหยัดต้นทุน
เนี่ยต้นทุน มัน430เองเนี่ย
อืม
นี่ร้านแท้เนี่ยเราก็สามารถไปเอาแลนมาใส่ได้
อืมอืม
เราเอาลาดมาใส่สายตรงมาใส่ไว้แล้วก็พร้อมจะไปเอาแลนมาใส่ทำแม่พันธุ์ได้อีก
อ๋อ
ยี่ตี้ตั้งเป็น10 ตัวนะเด็กตัวเมียตัวเดียวอะแม่พันธุ์อะ
เหรอ
คอกนึงอะ
อ่าแล้วเราดูรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นแม่พันธุ์ได้
เอาก็เราเอาทับเขาไว้อะ
ตอนมันตัวน้อยอ่ะ
ตอนเรามาผสมเทียมอะมันได้ตัวเมียตัวผู้ก็ให้ยมนไป
อ๋อเก็บตัวเมียไว้
ตอน เอาตัวเมียไว้ทำแม่พันธุ์ขยายพันธุ์ไง
อ๋อเพราะว่าพันธุ์แม่มันดี อืม
นี่พ่อหมูดูหลบ
ไว้เปลี่ยนในตัวแก
เก๋ๆ
อืม
ใช่แล้ว มันต้องมีสำรองไว้อย่างนี้ถ้าไม่มีสำรองก็ไปซื้ออย่างเงี้ยตัวเป็นหมื่นแล้ว
เออใช่ใช่แพงตอนเนี้ย
ถ้าใหญ่อย่างโน้นก็20,000 กว่า 25,000นี่เรา
อืม
โน่นยังไม่ได้ปลดเราก็ทยอยทำไอ้นี่ขึ้นไว้กว่าไอ้โน่นนี่ใช้ได้ไอ้โน่นก็
เออเออ
เปลี่ยน ไปหาซื้อไม่ไหวแล้ว โน่นเดี๋ยวก็ไปหา พ่อแลนมาใส่ ก็เอาลูกถ่ายสายพันธุ์
อืม
แลนแลนหูมันจะตูบหน่อยนี่ลาดเนี่ยหูมันจะตั้ง
อ๋อมันมีหูตูบกับหูตั้งเออเออ
หูตั้งลาด
อ่า
เนี่ยลาดหูตั้งหู มันจะตั้งตรงเนี้ย
เออเออเออมันจะเอี้ยงฟังตลอดไอ้พวกเนี้ย
มันจะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าแลนปุ๊บหูมันจะอย่างนี้เลย
เออหูจะตกปิดตา
ปิดปุก
อ๋อ
ที่มันมีอ่ะมันคอกนั้นมันได้ตัวเมียตัวเดียว แล้วตัวผู้ก็แค่นี้คอกนึงอ่ะ
อืม
มันไม่ได้เยอะแต่ตัวไหนไม่ดี เราก็สามารถ เตะทิ้งได้แต่นี่มันเลือกไม่ได้มันมีตัวเดียว
ก็สวยนะเนี่ยตัวเดียวก็สวยนะ
อ้าว ก็สวยก็มันสายแท้ ลาดนั่นเนี่ยเอาตะดุยมาใส่นะมันเขาสายแท้
ของหนูก็ยังดีกำลังจับร้อยกว่าร้อยกว่าโอ้
โอ้โหน่าจะ
ยชื่นใจ80ร้อยกว่าร้อยกว่า
ร้อยกว่าดีอยู่แล้ว หมูราคา
105 110ก็เอาละ
ตัวนึงเป็นหมื่นนะ
ราคาเนี้ย
ราคาช่วยเนาะ แหมนี่เก่งก็จะแย่อยู่แล้วตอนนี้ยังอยู่เนี่ยจะเอาเลย เนี่ยท้องแล้วเนี่ย
โอ
หมูสาวเนี่ย้เห็นไหม
เบลอเลยสองสาวเนี่ยนะ
หมูสาวทั้งนั้นแหละโซนเนี้ย สาวแรกนู่นสาวสอง สาวสามนู่นเด็กตัวเดียวนู่น
อ๋อ
<laughs> เนี่ยทับออกเมษา นี่ก็พฤษภาไอ้นี่มีนา
อืม
นี่ก็มีนา
ออกเยอะมีนา
มีนาหลายแม่
ก็พอดีแหละจับหมดคอกแล้วหนูอะแม่จะให้หนูหรือเปล่า
เขาก็จองให้มิ้นไว้แล้วนี่เหรอมิ้น100 กว่าตัวเกือบ100 น่ะ
โอ้ยตะโลดก็ยัง
โอ้ยไงก็ต้องดูให้แกก่อนแหละ
ของหนูก็ยังไม่หมดหรอกแต่ว่าก็น่าจะมีนาเนี่ยแหละของหนูอะ
ก็เนี่ยของไอ้มิ้นพวกนี้เนี่ยที่ออกเนี่ย
อุ้ยดูมันดูดนม
เห็นไหมเนี่ยดูลองดูมันกินนมมันไหม บอกแล้วหมูเนี่ยหมูกินนม สายพันธุ์ กระจายไปด้วย เดี๋ยวเดือนหน้าจะเยอะยิ่งกว่านี้เต็มหมด มีนานี่เยอะจริง
อย่าขู่สิ
นี่แม่แก่แล้วรู้ไหมเนี่ย
แม่แก
ออกกันที่4ที่5นู่น ปาหัวไปโน่นไปนี่มั่งมันทับ ตาย ได้
เหรอ เวลาไหมแม่นี้มันเป็นไง
แม่
จิ๋มมันทำไม
ก็เวลามันนอนน่ะจิ๋มมันไปเกาะกรงบนโน้นนะ
อ๋อจิ๋มมันขาดแล้วเหรอ
ไปเกาะกรงแล้วนี่มันร้องอ่ะเกาะกรงบนโน้นนะมันมีอย่างก็มีเหล็กโด่งเนี่ย
อ่า
ไปเกาะหีมันใหญ่ก่อนมันคลอดใช่ไหมหีมันใหญ่ก็ไปเกาะมันก็ฉีกห้อยทีแรกว่าจะตัดมันก็ปล่อยแม่ออกได้
เดี๋ยวมันไม่เป็นไรใช่ไหม
หมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรักหมู
อันนี้มันท้องอยู่ปะเนี่ย
ท้องอะตีจะออกเนี่ย
แบนเบลอเลย
กุมภาเนี่ยตัวหนังสือหายแล้วเนี่ย22เนี่ย
อืม
เดือนนี้เนี่ย กุมภามีแม่นี้
อ่ะแล้วแม่น้อยเนี่ยขายตัวเท่าไหร่ ถ้ามีคนเขาอยากจะได้อ่ะ
ประมาณ10,000 12,000ก็มั้งตอนเนี้ยนะไม่ทับนะ
อืม อืม 12,000เอาไปเลี้ยงต่อเองอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไปพอเป็นสัตว์อีกทีก็ทับได้แล้ว
อืมอ๋อรอบนี้เป็นสัตว์แล้วนี่เนาะ
เดี๋ยวกำลังเริ่มเป็นนะ
เออ
เดี๋ยวก็จะทำวัคซีนเรื่องเนี่ยวัคซีนซื้อมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำวัคซีนไล่หลูดเลยเป็นก็ทับ
อืม อ่ะแล้วไอแคลเซียมวิตามินที่แม่หมูมันกินมันเป็นแบบไหน
ไปดูนี่ ให้เขาจะเรียนเนี่ยศึกษาเนี่ย
โอ้ยถ่ายคลิปลง YouTube เขาอยากจะรู้กันเขาถามกันว่าแม่หมูมันกินอาหารอะไรลูกหมูมันฉีดยาอะไร
อาหารสำเร็จก็ดีแต่มันท้องผูกการใช้งานมันจะไม่นานไม่ทน
อ๋อกินอาหารสำเร็จมันท้องผูก
มันท้องผูกอาการใช้งานมันจะไม่ทนเพราะมันไอ้พวกแม่หมูมันจะต้องกินเยอะน้ำเยอะ
อืม กินน้ำเยอะ
นี่ตัวแคลเซียม ถุงละ1,250นี่ แคลเซียม เอ เขาเรียก F26 เหรอ เนี่ยเรียกแคลเซียม
อืม
นี่
อันนี้คือ
แร่ธาตุ
แร่ธาตุ
แร่ธาตุตัวนี้ นี่ก็ตัวนี้ นี่ก็แร่ธาตุนี่ยังถูกนี่ยังแพงยังแพงก็ 300แต่มันใช้
อ๋อ อะไร 3A เหรอ
เนี่ยแหละ
อันนี้ยังถูก
นี่ยังถูก
อันนี้ยังแพง
นี่ยังแพงมันจะเป็นสีแดง
อ๋อเหมือนวิตามินหมูเลยอะเนาะ
แร่ธาตุนี่แหละ วิตามินก็คืออันนี้
เออเออไอถุงแดงๆนะเคยเห็นอยู่
เนี่ยวิตามิน
อืม
เนี่ยซอง150
อืม
วิตามิน
เนเจอร์วิ
นี่วิตามินเอวิตามินเร่งน้ำนม
อ่ะเร่งน้ำนมนี่กินกินตอนไหน
นี่ ผสมให้ตลอดนาทีละใส่ทีสี่
ตอนมันท้องหรือยัง
เนี่ยผสมกินตลอด
อ๋อกินตลอดเลย
ตลอดเลยต้องกินตลอด
บำรุงไปตั้งแต่เล็กแต่น้อยยัน
บำรุงไปตลอด หมดเลยกินทั้งหมดเลย
อ๋อกินกันหมดเลยทุกตัว อะไรอะ ไมโลโซน
วันไหนแกก็มีทั่วไปตามในที่โลกอ่ะ
อืมร้านขายอาหารสัตว์วิตามินเนี่ยมันมีอยู่แล้วอะเนาะ
ขายอาหารสัตว์ นี่ตัวนี้อีก
นี่คือ
จับลาคือเราอาหารเก่าอาหารลาอาหารอื่นมาเราก็ใส่ตัวนี้ตัวจับลา ถุงละพัน
ต้องใส่ตลอดปะหรือว่าเฉพาะเวลาอาหารมัน
ใส่ตลอด ใส่ตลอดแต่มันใส่เนื้อหน่อยเดียวตันนึงนะโลครึ่งเอง มันไปอยู่ส่วนไหนมันก็คือไอ้พวกนี้มันไปจับลาพวกแม่หมูมันท้องใช่ไหมมันบางทีมันเป็นเชื้อราเป็นอะไรในท้องเนี่ยไอ้พวกนี้มันไปจับเกาะเอาออกหมด
อ๋อ เอ้ยมันก็กันเป็นมัมมี่ได้ใช่ไหม
ที่ ก็กันไปหมดคือแบบว่ามันจะไปเกาะพวกราจับตับเกาะตามลำไส้ตามอะไรไอ้พวกนี้มันไป ฟอกออกหมดมันเป็นล้างหมด
อ๋อเหมือนล้างลำไส้มันน่ะเหรอ
นั่นแหละทำนองไปอย่างนั้นแหละ เขาเรียกจับลา
อืม
คือ
ให้กินแค่นี้ไม่ต้องฉีดวิตามินอะไรเพิ่ม
ไม่ นี่แน่นี่
ฉีดแค่กันมันแท้งอย่างเดียว
ใช่
อ๋อ
ผสมตันนึงก็แค่โลครึ่งเองเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ได้ใช้เยอะ ใช้เยอะก็ ไม่มีผลอะไรใช้น้อยมันก็ไม่มีผลคือ1 ตันเท่ากับโลครึ่ง
อ๋อ1 ตันกิโลครึ่ง
เราก็พอเรากองลำเสร็จแล้วเราก็โร
โอ้ยหน่อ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 ย
ยตามทั่วให้มันได้มั่งไม่ได้มั่งมัน
อ๋อ
ก็เหมือนกันเนี่ย
แล้วไอ้ถุงข้างล่างนี่คืออะไร
อาหารยี่มนนะสิ
อ๋อ เลี้ยงนู่นน่ะเหรอ
อาหารผง มันเอาผงแม่พันธุ์
อืม
อาหารผงแม่พันธุ์เนาะต่างๆต่างหาก อาหารผงแม่พันธุ์ก็ถุงยี่มนนั่นแหละ ถุงมันไปไหนหมดมันเก็บไปหมดมั้ง สั่งยี่มนก็ได้อาหารแม่พันธุ์แล้วก็มี นี่ก็ ใจจะสั่งแล้วเนี่ย
12,000เหรอหมูแม่น้อยเนี่ย
สาวใหญ่ สาวสองสาวสามได้ตัวเดียวสองตัวน่ะเดี๋ยวจะผสมตรงเนี้ย
แล้วก็นอน
ล้มแล้ว
โอ้ยพ่อแก่เนี่ยเหรอ
โอเค
โอ้ยพ่อแก่ มอมใช่เราเนี่ย
แก่แก่เรื่อง
<laughs> อ๋อ นอนมอมเลยพ่อแก่เนี่ย
คนนั้นป้ายังไม่ได้เลยเด้อคนละครึ่ง
อ้าวทำไมอะ
ตรวจสิทธิ์แล้วเขาบอกว่าต้องตรวจสิทธิ์ใหม่ มันเป็นยังไง
ตรวจสิทธิ์ใหม่แบบไหน
ไม่เข้าใจ บอกหรือมันจะไม่ได้เขาแล้วมั้ง
ธนาคารเลยยายแป๋ว
โอ้โหธนาคารเหลือไปล้อ